อย่าเอามือมาแตะของแม่ สวัสดีค่ะสีพอเพียง สวัสดีค่ะ <laughs> พอเพียงมากินอย่าไปแลบลิ้น อย่าไปแลบลิ้น กินไอติมสามคนแม่ลูก ไม่อยากกินก็ออกจากปาก ของค่อย ถ่ายให้กินฮะ ของโมเพียงของโมพีจะหมดแล้วของโมพีกิน เอาทิชชู่ลูกเอาทิชชู่ เอาทิชชู่ กินไอติมเด้อละลายหมดแล้ว นึกว่าเขาไม่มีฮอดอาหารญี่ปุ่น ร้านอาหารญี่ปุ่นดูร้านน่ารักไหม ร้านน่ารักมาก สไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
ของคาว
อะไรนะลูก
คิดถึงมันของคาวมันกินได้
กินได้หนูจะกินไหมล่ะ
ไม่กิน
ไม่กิน มันเป็นปลาดิบเหรอลูก มันเป็นปลาดิบใช่ไหมหนูเลยไม่กิน
แม่มันหก
มันหก เช็ดเอาหกก็เช็ดลูกหกก็เช็ด หกก็เช็ดนะคะ หกก็เช็ด แม่ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา
ขอหน่อยนะ
ขออะไรอันนี้เหรอ ของตัวเองทำไมไม่กิน ของตัวเองทำไมไม่กิน กินอ่าง สวัสดีเด้อ สวยมาก สวัสดีค่ะ ฝนตกอีหลีจ้ะมาหลบฝนร้านไอติม พูดความบอกความแมนบ่ตัวดอกมาหลบฝนไปพาลูกไปเฮ็ดสังฆทานเมื่อกี้ ฝนตกฟ้าร้องอย่างแรง ไปหาพอเพียงมากินไอศกรีมแซ่บไหมพอเพียง แซ่บไหมคะ
แซ่บ
แซ่บไปกินอะไร
กินหัวใจก่อน
กินหัวใจอ่ะ แล้วกินอ่างกินอ่างแต่มันกินอ่างเขาเนาะ มันคืออะไรมัสเมลโล่เหรอเขาเรียก ใช่ไหม
เปรี้ยว
หกก็เช็ดอย่าทำร่วงอีกนะช้อนอ่ะ เช็ด เช็ดกินดีๆลูกกินดีๆกินดีๆมาเด้อพี่น้อง เป็นไงเหตุการณ์เขาเบิ้งเงินนาฬิตาอันไล่รอบ46กับเบิ้งบ่จบ ฮอดใส่เมื่อกี้ ฮอดเขาเล่นสาวน้อยตกน้ำนะ บ่มีเวลา ค่อยนะโอ้ยช่วงนี้ธุรกิจรัดตัวสวัสดีค่ะ ถ้ากินวันๆเย็นใช่ค่ะของพ่อเพียงค่ะ พ่อเพียงไปไหนแล้ว ไหนมานั่งกินดีๆค่ะนี่ไอติมพอเพียง ไอติมพอเพียงอยู่นี่ค่ะ พอเพียงกำลังกินแซ่บแซ่บ กินเลิกตั้งใจกินดีๆตั้งใจกินดีๆของแม่เป็นช็อกโกแลตหน้านิ่มของพอเพียงเป็น banana split ของพี่ภูสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่อะไรไม่รู้ อาหารญี่ปุ่นก็มีอยู่นี่ อยู่ตลาดแถวบ้าน บ่าวนี่
แม่กินหัวใจไหม
เอาเพื่อนกินเลย
แม่ไม่อยาก
เขาเรียกอะไร เขาเรียกอะไร ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตภาษา แม่ไม่มีที่ขาตั้งกล้องลืมเอาขาตั้งกล้องมาจ้ะ ลืมเอาขาตั้งกล้องมา มีอาหารญี่ปุ่นด้วยเพี้ยน
แม่ดูนี่
อาหารญี่ปุ่นเพียบเลย ทำอะไรลูก แต่ว่าบ่อยาก ป่าดิบป่าดึบ เต็มเลย ดีเนาะ แต่บ่ตก ฝนกับบ่ตกแห้งสวัสดีค่ะ ฝนบ่ตกแห้งฟ้าห้องแห้งแห้งฟ้าห้องเปี้ยงเปี้ยงว่าแม่นั่นพาเพิ่นสิบ่รับอันสังฆทานแล้ว มาทำหยังก็เอาฝนออกป่ามา ไม่ได้รับอัน ไม่ได้ไลฟ์ตอนไปวัด เกรงใจพระเจ้า เพิ่มความอ้วน สวัสดีจ้าแม่พึ่งสวัสดีค่ะ อันมันงามร้านมันงามกับลิไทยเบิ่ง
แม่ป่าน้ำของพอยังล่ะ
ต้นใหม่ต้นซากุระ
น้ำเปล่าพอยังล่ะ
น้ำเปล่าพอเพียงอันนี้เหรอลูกของพอเพียงเหรอคะนี้ ไอเห็ดของเขาแตกใครอยู่เขาแก้วพลาสติกมาให้ เอาแก้วนะมาเดี๋ยวมันจะแตกของเขา อ่ะกินลูกกินโอ้แม่กินได้ไหมเขียวๆเนี่ย แอบชิมของพอเพียงได้ไหม อะไรเนี่ย
ก็เยลลี่
กินได้ไหม เร็วตักกินดิของตัวเองอ่ะ ตักกินเร็วๆมาพี่ภูเกลี้ยงเลย
โอ้
<laughs> ไว้ มีคนเลอแตก มีคนเลอแตก หาตั้งกล้องว่าเป็นใจแล้วเพื่อนๆอยู่กับน้องพอเพียงกับแม่พึ่งจ้าอยู่ร้านอาหารญี่ปุ่น ในตลาด พระรูปคลองสอง
ไป
กินข้าวกินไอติมแล้วกินข้าวแรงมาถึงพอเพียงอย่าเฮ็ดเล่น พอเพียงอย่าทำเล่นโน ไม่เล่นแล้วค่ะ ไม่เล่นแล้ว นี่หอดป๊อกกี้ ป๊อกกี้
อร่อย
ป๊อกกี้
อะไรอย่างกับอะไร
กินให้เสร็จเร็วๆ เอาเรื่องไม่เล่น มีหอดทงญี่ปุ่น สวัสดีสวีดัสอุ้ยกากเพชรติดตา บรรยากาศมีแมวกวักด้วยชิวๆเอาเพราะเพียงเห็ดหยัง บรรยากาศมักต้นซากุระไหม พ่อเพียงไม่ทำเล่นค่ะลูก พ่อเพียงไม่กินแล้วเหรอให้พี่ภูกินนะ กินนิดเดียวเองแล้วก็บอกให้แม่เอาถ้วยใหญ่แม่บอกเอาถ้วยเล็กหนูก็ไม่เอา นั่นเฮ็ดเล่นแล้วพี่น้อง ไม่ทำอย่างนั้นลูก ฝนตกค่ะพี่แอฟฝนตก ฝนตกแรงนี่เพิ่งมาหลบฝนในร้านนะเนี่ย มันแรงเกิน ฝนตก พี่ภูอิ่มยังพี่ภูกินกับน้องไหม
หายไปแล้วแหว่งไปแล้ว
ฝนตก ลูกซ่า แย่งลูกกินแล้วตอนนี้บานาน่าสปิด
วิ่งตามไม่ทัน
พอเพียงอิ่มยัง
ลมมันแรงจัดมันพัดไปที่ถนนเลยอะ
แม่กินของเพียงแล้วนะ พอเพียงไม่เล่นน้ำค่ะ เอามือออกเอามือออกใช้ก่อนกินดีๆไม่ทำอย่างนั้นเอาฝาแม่มา มันจะติดคอแอะแอะแอะ ไม่เอา
เอาฟัง
มากินแม่ป้อนมาแม่ป้อนอ่ะ
ไม่อยากกินเอง
อ่ะกินเองก็กินค่ะ พอเพียงจะกินเองค่ะ อ่ะจ้าอ้ำ อ้ำเร็ว
กินแล้ว
แซ่บบ่ แซ่บบ่ อยู่ซ่าเห็นอย่างบุ
ขอฟ้าหน่อย
กล้องมันบ่ตั้ง บ่เฮ็ดบ่เอาลูกบ่เอา
ยังจะวาง
ไม่วาง เดี๋ยวแม่แบ่งกล้วยมานี่เด้อ
ไม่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 
เอาเพียงจะกินไหมกล้วย
มึงกิน
เอาอะไรงั้นเอามะนาวให้แม่นะ มันจะไม่หมด
มามามา
นี่กล้วยมันเยอะอยู่เนี่ยกินให้มันหมดนี่ส้มนี่ ญาติลูกกิน อร่อย ไอติมสีเขียวมันรสมะนาว กล้วยตายไง หาตั้งกล้องไปออกมาอ้ำอ้ำลูกอ้ำอ้ำ ลุ้นพอเพียงได้ให้แล้วขอบคุณค่ะ
เปรี้ยว
เปรี้ยว เปรี้ยว เอาอย่าไปเล็บลิ้นใส่ท่านผู้ส้มไหมล่ะ เร็ว
มะนาว ชมพู
แซ่บหลาย แซ่บหลายพอเพียงเบิ่งพอเพียงกินไอติมเด้อพี่น้อง เลี้ยงลูกซอยเนี่ย กินดีๆไว้เปล่ากินไว้ บ่มีขาตั้งกล้องเอาอันนี้ตั้ง อย่าเคาะอย่าเคาะบ่เอา เร็วๆรีบกิน
กลางแก้วจะไปเคาะทำไม
รีบกินพี่ภูอิ่มเลยเหรอลูกเอาแก้วแม่ไปไหน
เอาโคมไปแล้วอันหนึ่ง
กลับบ้านไปจะไป ดูนาริตะรอบ46อีก
วิ่งออกไปอะ
จะไปดู สิไปเบิ่งใส่ทีวีอีกบ่สาใจ เบิ่งฮอดเขาประกวดอัน ฮอดใส่เนาะ ฮอดเขาอันร้องเพลงอัน
อุ้ยหนาว
ขึ้นเวทีแล้วนี่ลุยบ้านอันเอียงก่อ บ้านจากเบิ่งสาวน้อยตกน้ำ นั่นล่ะ
มันออกมา
ภาคเหนือ ได้ผ้าม่านมา จะไปใส่ผ้าม่าน
แม่ขอชิ สู้
หนาว
หนาวเหรอ หนาวไหม
ไม่หนาว
อยากเข้าห้องน้ำ อยากทำอะไร
มันหนาวหนาวมากเลยห้องแอร์
หนาวกลับบ้านไหม เดี๋ยวพอเพียงกินเร็วๆพี่พีหนาวพี่ภูเขาหนาวหนาวโดนฝนหรือเปล่า ขอบคุณค่ะพี่แอ๊ะ เบื้องในตาท่ากากเพชรอย่างก็เจ้า คอยมักฉากบรรยากาศร้านไปถ่ายใกล้ๆไปถ่ายใกล้ๆต้นไม้จากนั้นจะได้ capture มีอันนี้ด้วยพี่น้อง แบบบรรยากาศญี่ปุ่นไหม แบบว่าร้านญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะ เบิ่ง เดี๋ยวมือใหม่ก่อน นี่อย่างเนี้ย ราคา ไข่กุ้งเขียวมานะ ปูอัด อย่างบุปุ่นไงซีเป็นยานโพดอาหารญี่ปุ่น เขาทำให้ใหม่ๆเลยนะ เขาทำใหม่เลยถ้าสั่งก็ว่า กินดีป่ะ ก็อิ่มไหมสิเข้าตลาดอยู่ ลูกชายก็มากินนั่น ไก่ป๊อบไก่ทอดไง สลัดเนื้อเป็นเนื้อก็มีนะ อันนี้คือเขาใส่รูปเอาไว้ เขาใส่รูปเอาไว้อันนี้ไหมข้าวหน้าปลาไหลข้าวกุ้ง ครีมสลัดสั่น อันนี้แซลมอนดองอุ้ยมีแซลมอนดองด้วยพี่น้อง อาหารญี่ปุ่น มีแซลมอนดองพะนะ ไม่ค่อยถือกับค่อยเท่าไหร่เลยแต่มีอันนี้น่ากินเลย อันนี้น่ากินอยู่ อันนี้50 บาท น่ากินอยู่ อันนี้คืออะไร โอ้14 บาทคือถือกับอีหยังจับฉลากเหรอ เขาขายของบ่ เขาขายของด้วย ปากกงปากกา เขาขายของร้านอาหารญี่ปุ่นพี่น้องมาเที่ยวร้านอาหารญี่ปุ่น <laughs> เอาเอง อันนี้คืออะไรคะจับฉลากเหรอคะ
ใช่ค่ะซื้อครบ150
ซื้อครบ150ได้จับฉลากอ๋อ แสดงว่าไอติมนี่เกินไหมเนี่ยเกิน ไอติมก็ได้จับเหรอ มีจับฉลากด้วยเป็นเพี้ยน แต่ว่าก็ต้องลงไลฟ์ก่อนเพราะว่า <laughs> ต้อง อัน ลงไลฟ์เพราะว่าจะจ่ายแอปนะแม่เอาแอปจ่ายพี่น้อง ก็10 นาทีหรอไป
ดูหน่อย
พอแล้ว หนาวแล้วลูกเอาไว้สำนีซะก่อนเอาพอเพียงปิดคลิปให้หน่อย ให้พอเพียงปิดคลิปอย่าลืมอะไรคะ อย่าลืมอะไรคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
พูดดังๆอย่าลืมกดไลค์
พึ่งและสักเสียงสา
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องแม่ผึ้งลูกสามเซียนซ่าสวัสดีค่ะทำไง สวัสดีค่ะจ้าสวยๆจ้าทำดีๆทำดีๆสวัสดีค่ะโอ้ยไหวไหม
อ่ะเพลงปิดคลิปก่อนเพลงขอปิดคลิปด้วย
บ๊ายบายเด้อเพื่อนๆบ๊ายบาย บ๊ายบายอุ้ยหัวอยู่ทำปอยหวานก่อน
ปิดคลิป
คลิปสวัสดีครับพี่ภูสวัสดีครับพอเพียงสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเดี๋ยวไลฟ์ใหม่เด้อ
เพลงปิด
ปิดคลิป
ด้วย จะกิน